เพลงนี้ขอมอบให้คนชื่อเจี๊ยบ กินน้ำกระเจี๊ยบ
เฮ้ย
ดูลูกเจี๊ยบ อะไรครับ
มันไม่ใช่ไอ้นี่มันเพลงไอ้เมื่อกี้มันของสายันเขา
อ้าวสายัน
ไม่ใช่เขาเออ
ไม่ใช่เพลงน้ำกระเจี๊ยบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้าสายันร้องให้ใครครับเพลงนี้
ร้องให้น้องเจี๊ยบมั่ง
ร้องให้โยมเจี๊ยบ
เออ
อ๋องั้นโทษทีครับผมมาผิด
แล้วเขาร้องให้น้องเจี๊ยบ
โอ้ หลวงพ่อผมเป็นนักเลงหัวไม้
เอ้ยไม่ใช่เอาหัว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หลวงพ่อ ผมเป็นนักเลงหัวไม้
เดี๋ยวไอ้นักเลงหัวไม้มันต้องเป็นนักเลงที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ
วันนี้เสนอตอนบทเพลงของเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ หลวงพ่อ
เอ้ย
ผมเจอตาลปัตร
เอ้ยมันไม่ใช่
เอ้า
ไอ้นี่มันสำหรับเอาไว้ตัดหญ้าใส่ตัดหญ้าลุยป่ามันรองเท้าตัดหญ้ามันไม่ใช่ตาลปัตรที่ไหนนะ
เอ้าเลย เอ้าทำไม เวลาผมเอาบังหน้ามันพอดีเลยอะเนี่ยผมคิดว่าหลวงพ่อจะเอาบังเวลาไปเทศไปงานอะไรอย่างเงี้ยเอ้าเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นรองเท้าตัดหญ้าเนี่ย อีกทีหนึ่งรองเท้าสนามตัดหญ้าเข้าป่าก็ได้
รองเท้าตัดหญ้า เฮ้ย รองเท้าตัดหญ้าทำไมมันตัดหญ้าไม่ขาดวะ ไหนหลวงพ่อบอกรองเท้าตัดหญ้า
นี่มันมีดนู่นรองเท้าไอ้นี่มีดเอาไว้ตัดหญ้า
อ๋อก็คือว่า
ฟันหญ้า
เนี่ยครับก็คือ
รองเท้าตัดหญ้าถึงมันจะไม่แหลมคมแต่มันก็ทำให้เราตัดหญ้าได้อย่างสบายอารมณ์ไม่ต้องกลัวหนามแหลมคมทิ่ม ยิ้มไปตัดไป
อ๋อ เข้าแล้ว
นี่แหละ
เข้าแล้วรองเท้าตัดหญ้า
ตัดหญ้าแล้วคิดถึงยายเมื่อตอนเป็นสาวอ่ะยายสวยมากแต่ตอนเนี้ยยายแก่แล้วต้นหญ้าสวยกว่าเยอะ
ผมเลยต้องตัดหญ้าเพื่อไม่ให้เป็นเส้นหนามของยาย
เท้าตัดหญ้า เหนื่อยยัง
ยังครับ
อ๋อ
ฝึกตัดหญ้ามาตั้งแต่เล็ก ยายใช้ตัดหญ้ามาตั้งแต่เด็ก ผมเลยเซ็งเป็ดเลยโดนยายเอ็ด กินแกงเป็ดเม็ดเลย
ใส่น้ำเคย3 ขวด
หญ้า
กินแล้วโคตรปวดฟัน
นี่กระเจี๊ยบนี่กระเจี๊ยบ
หลวงพ่อ
อ้าวเฮ้ยเป็นไร
ผมจะเป็นลม
เอา หลวงพ่อแหมฟ้ามาพอดีเลยยาห่อไม่มีเอ้ามีเอายากระเจี๊ยบดมไปก่อนลองดมดู
อะไรครับ
เป็นไงหอมไหมล่ะ
โอ้ Amazing มันเป็นสิ่งที่ล้ำลึก มันคืออีหยัง
เจี๊ยบ
กระเจี๊ยบโอ้โห
ไอ้น้ำมัน
นี่คือ กระเจี๊ยบตากแห้งนี่คือน้ำ กระเจี๊ยบ ดื่มแล้วเจี๊ยบเจี๊ยบ
<laughs> หวานชื่นใจหอมชื่นด้วย กินน้ำกระเจี๊ยบเปรี้ยวรสกลมกล่อมนี่เป็นยา
ครับ มันคือว่ามันเป็น
เป็นสมุนไพร
สมุนไพรที่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติที่หาได้ง่ายพ่อเมื่อกี้ผมจะเป็นลม
ได้กินกระเจี๊ยบ
พอผมได้ดมได้กลิ่นกระเจี๊ยบมันก็ชื่นใจ ผม ฟื้นสดชื่นแล้วทำให้ผมมีแรงบันดาลใจ ผมอยากจะแต่งเพลงร้องเพลงให้หลวงพ่อฟัง
สายันกินอะไร กินกล้วยน้ำว้า
สายัน อ๋อสายันกินกล้วยน้ำว้าแต่ผม
และร้องเพลงอะไร
ไก่จ๋า
อ้าวเกิดจากอะไรกล้วยน้ำว้านี่นกบินกินกระเจี๊ยบต้องมีเสียงดีเห็นไหม
นี่ไก่จ๋าผมจะ ร้องเพลงเจี๊ยบจ๋าเพลงนี้ขอมอบให้คนชื่อเจี๊ยบ
เฮ้ย ไอเดี๋ยวมาสายันไม่ใช่เหรอ
ฟังให้จบก็เอามาแค่ท่อนเดียว
อ๋อ
คือว่ายกย่องเขาเป็นครูครับคือเขาเป็นครูก็
อ๋อ เอาของบทประพันธ์เข้ามาต่อเติมดีมากไม่ลืมนักร้องนักแสดงคนเก่าๆ
งั้นผมจะเอาทั้งสายันทั้งยอดรักเลยได้ไหมครับ
เอาบวกกันไป
โอเคฟัง เพลงนี้ขอมอบให้คนชื่อเจี๊ยบ ดื่มน้ำกระเจี๊ยบเงียบเงียบง่ายง่าย
นี่
ฝน ตก หญ้ารกจับจอบไปได้ ถึงเหนื่อยกายแต่ก็สบายอารมณ
ธรรม์ชาติ
น้ำพึ่งเรือเสือก็พึ่งป่า
อ้าวใช่ใช่ใช่
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบธรรมดาเป็นยา
สุดยอด
สมุนไพร
สุดยอด เนี่ยของดี
พระท่านทำไว้ นะโมพุทโธพองใส ไร้สารเคมีใดใด น้ำใจของคนบน ดอย You will never เจี๊ยบ alone
เจี๊ยบเจี๊ยบไก่หลับแล้วเว้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห เสียงเพราะนะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ธรรมะเนี่ยมันต้องควบคู่ไปด้วยมีความสนุกสนานล่าเริงแจ่มใสบวกอารมณ์เข้าไปกับธรรมะ แล้วชีวิตเนี่ยจะไม่เครียด จะมีแต่ความสนุกความสบายมีแต่ความล่าเริงอิ่มเอิบ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ธรรมะนี่ไม่ใช่ทำให้เครียด
อืม
ธรรมะนี่ทำให้ทุกคนมีความสุข เป็นธรรมะทั้งนั้น
อืม
จะกินจะนอนก็เป็นธรรมะ
งั้นผม ขอพูดว่า อยู่แบบ เงียบๆไม่เอารัดเอาเปรียบ คนล้มอย่าย่ำเหยียบ You will never เจี๊ยบ alone
หลวงพ่อไม่เคยเป็นอะไรเลยนะเพราะอาศัยพืชผักพืชผลไม้ผักบนนี้หลวงพ่อก็เลยทำกระเจี๊ยบ
อ๋อแล้วเวลากินก็
กินถ้าอยากให้ดีเติมน้ำตาลก็หวานเจี๊ยบอีก
อ๋อหวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบไปหมดนะเห็นไหม
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
นี่แหละของดีอยู่บนเขาต้องมาหาเอาแต่น้ำกระเจี๊ยบไปต้มกินเพื่อสดชื่น
ครับถ้าเกิด ใครมาเที่ยวโป่งลึกก็ขึ้นมาดูวิวดูธรรมชาติฝึกฝนจิตใจได้ที่สำนักสงฆ์บ้านโป่งลึกบางกลอยครับ
มาปรึกษาใครจะเป็นโรค โรคอะไรก็แล้วแต่
ครับ
จะให้คำปรึกษาโดยรักษาโดยธรรมชาตินะ
ครับ
ไม่ได้รักษากับหมอแผนปัจจุบัน เราต้องเอาอย่างนี้
สรุป
สรรพคุณของกระเจี๊ยบ
ก็คือ มีกระเจี๊ยบแล้วมันทำให้ดีมันทำให้มัน
ชุ่มชื่นนะ
ชุ่มชื่นหวานชื่นเจี๊ยบเจี๊ยบ
นี่ สุขสบายใจมากินน้ำกระเจี๊ยบสมุน
ครับสาธุ
นี่แหละ มันคุบคอ
ครับ นี่คือ ชุดตัดหญ้า นี่คือ รองเท้าตัดหญ้า
อันนี้คือพระรอตามไก่ ไก่ตามพระ
ครับ
ใช่ไหมนี่ไม่อยู่มันไม่ไปไหนนี่
ครับ
อ้าว
งั้นเดี๋ยวผมจะขอไป ถางหญ้าไปตัดหญ้าให้กับหลวงพ่อก่อนครับ
ไป
หญ้ายาวเราต้องรีบตัดก่อนที่สายันจะมาเยือนสะเทือนยอดรัก
น้ำกระเจี๊ยบเป็นเหตุแล้ว
ความเลื่อนลอยปกคลุมเนื้อคุณเขา ความเศร้าสร้อยครอบครองสายน้ำบางกลอยหนุ่ม ชาวเขาเฝ้า คอย
ไม่มีเงา สาวชื่อบัวลอย เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทั้งบางกลอย ช่วยบอกเนื้อคลอย อย่าใจลอยให้รีบกลับมา อย่าหลงมาอย่าหันษาจนลืมความหลัง